แล้วนี้แม่งเถือนมะไปรุนหม่กล้าไได้ยังไงดิต้องคอยที่ผ่านมาดิ ทำเฟอร์ส้มวัสที่ทำเฟอร์ส้มนะที่ทำเสมวเมืนี้ยข้าไม้พาไปเลอะอันนั้นนอะพี้อกนาะพาไปขี่ถลินอยู่โคเซ็ตี๋ยวใช้แหวนตวนี้หาไปยอกไปยอกผู้สาวน,น <c oughs> าะใช้แหวนต้นไปหาหยอกหยอกนนะ้นาะว่าไงเนาะเห็นเข้ากูชิองเขาารออยู่บอกเนาะใ่เลยครับหาายหูหนอพนนี้ถถอเนาะหาทายหูอยู่แถวโคเซ็ต ไปกับมูเนาะตอนนี้เนาะไปกับมูสองคนไปกับสูทเทปลาลาบาวซาปากักเซ่โคตโกโอ้ตลกดีเนาะแวร์ตัวนี้เนาะไทยเบิ้งขนาดไปบ่าน้ำก่อยจะไปบ่าน้ำก่อยฝันว่นาเราแต่งงานน้วกันเดี๋ยวทำไมาสิได้ขี่รถลงไปหมดแหละทางตัดเลาะนั่งทีน้องเนาะ ตั้งบอลเขาไปเตะบานตะก,กี้าทิสย์ท้ายบรรยากาศสาทิตยท้ายโตตัว,ตวยอเขาอนแหละเพราะว่าเด็กน้อยมันกำลังไปห้องเหียนเนาะทำนี่มันเด็กน้อยมันกำลังไปห้องเหียน้าหองเหี้ยเล็กเล็กน้อยมันก็ไปห้องเหียน,นะครับแคมทางเลยเนาะสียอกมันมันสิมีปฏิกิริยาใดๆเนาะแต่แบบตลกบเขาสีหัวเขาบอกเลยว่าเขาสเปเ็นยังไงเจ้าไปบอล่อย ไปบอกี่รถล,ลิน่นะพ่อไปบอกแมนตาไงฮะลุกขึ้นเมื่อไหลุกขึนเมื่อไงลูกขึ้นมา,นาเออถอยเกิดถอยออกเมืเอ่อไถอยออกเมื่อไหเอใส่แบตโอ้ใส่แบนตัวนี้เลยกับขี่รถตมาอายเนาะอาเบิ่งีีีไฮเตนเพลงขนานดเนี้ยเขาเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรีทั้งหัวข้าหัวขาทั้งเป็นให้ผมเรียก เขเรียกทั้งพี่ทั้งพ่อเรียกทั้งผัวกับผัวกาเังจะเข้าเพอจะเปิดเพลงอย่าจะเต็มจะเข้านี่เพลงตัวนี้คนเรียกทั้งพี่โคตรเท่เลยครับท่านผู้ชมป๊อบโตแบบหน้เปนป๊อบโตเนาะสิเหตุแบบ ให้เขาตลกอะไรนะเขาหัวกวนเอาเนานะนีไ่ได้หอดหอดคุณราชไทยท่านผู้ชมเบิงนะ่งเนาะขี่รถจอกเล็กน้อยนะขีย sao mà cái <laughs> tai vé lớn? sao mà cái tai vé cưa? sao mà cái tai vé cưa? sao mà เอางี้แม่งเถื่อ,อนว่ะไปรุนแรง ซ้องคอยนี่ได้ย้อนี่ซ้ำคอยนี่ผ่านวะดิฮะซ้อคอยนี่ผ่านว่ดิไปผมกับคำว้คนโกสดชื่นมากเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหครับโอ้โห น้องดาวนี่คือน้องเนาะที่ผ่านไหมรออยู่วันฮะว้าวนี่มาหอกเดี๋ยวมาหลอกเน่ยโอ้ยมาหลอกนะเออ ท่านผู no oh, no no one wrote, one keep keep ้ชมครับผมหล่อจะเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหรถฝ่องโค้ดเท่เลยครับท่านผู้ชมมีรถอีกครับบรรยากาศบอลเก่าเนาะบรรยากาศบอลเก่าเลยทำไว้มือนี้สิคณะนี้ผู้เช่าเลยสิจอดหยอกผู้เช่เนาะใช้แว่นตัวนี้ไปหยอกผู้เช่าว่าภาษีปฏิกิริยาในใจนะนะแล้วก็มีร่องหยอกผู้เช่เบิ่งเนาะคณะนี้ผู้เชาวแคมท่าในจอดเลยจอดหยอกเลย เอาเพื่อนเนาะครับผู้ชมเนาะไปเอาไปซาวมากินข้าวเพื่อนคือเก่าแหละคนรอเ็ดอือแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องแกงหน่อไม้เด้อนแกงหน่อไม้อมาเียมาเียเนาะลามั่วพี่น้องลามั่วือว่านัง่ว ยังยังยังกันั่งอ้วเลยจับล้ข้นเขาเช็ดะขิ้นเาบาปังงที่เขาบาปมึงยังสิ่งที่เขาบาปยังสิอที่เขามึงไอ้สิ่งที่เขาโจกเขาเขาอันนี้ของว่ะตีมันยังไงเด้เขาเองั้ง